นอกจากจะถูกใจแฟนๆ ที่มารอชมการแถลงข่าวในงาน Comic Con 2017 ที่เมืองซานดิเอโกแล้วนะคะ ยังทำเอาแฟนหนังซูเปอร์ฮีโร่ทั่วโลกค่ะ ต่างรอชมผลงาน เพราะสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ทั้งสองค่ายดังต่างงัดเอาไม้เด็ดของตัวเองมาเปิดตัวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังรวมฮีโร่อย่าง Justice League ค่ะจากค่าย DC ที่เตรียมเข้าฉายให้แฟนๆ ชมกันช่วงปลายปีนี้ ส่วนทางค่าย Marvel ค่ะ ก็ไม่ยอมแพ้นะคะนำตัวอย่างใหม่ล่าสุดของ Thor Ragnarok มาให้ได้ชมกัน ส่วนหนึ่งที่ค่ายหนังต่างขนเอาตัวละครซูเปอร์ฮีโร่ออกมามากขนาดนี้ เพราะว่ายังเป็นหนังที่ทำรายได้ให้กับผู้ผลิตนะคะ โดยจะเห็นจากรอบครึ่งปีที่ผ่านมาค่ะ หนังที่ทำเงินได้มากที่สุดในอเมริกาเหนือกว่า 3 ใน 5 เรื่องล้วนเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ทั้งสิ้น ซึ่งนอกจากรายได้มหาศาลแล้วนะคะ สาวกหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่เพิ่มขึ้นก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งเช่นกันค่ะ อย่างในงานนี้นะคะ คนหลายคนมารอกันข้ามคืน เพื่อให้ตัวเองเนี่ยเป็น1 6,500 คนของงานแถลงข่าว
San Diego Comic-Con 2017
แถมยังมีระเบียบที่เข้มงวดของผู้จัดงานนะ
got the biggest and the best.
คะไม่ยอมให้ลุกออกไปข้างนอกจนกว่าการแถลงข่าวจะจบ แต่ว่านี่ก็คุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ เพราะว่าทั้งได้ดูหนังตัวอย่างก่อนใคร และยังได้พบนักแสดงที่เป็นขวัญใจของตัวเองด้วยค่ะ
I've met some of the most important people in my life at the convention.
กระแสความนิยมหนังซูเปอร์ฮีโร่นี่เองนะคะ ยังทำให้ตัวอย่างหนังเรื่อง Ready Player One ที่ผู้กำกับชื่อดังสตีเวน สปิลเบิร์กนำมาสร้างเป็นเวอร์ชั่นภาพยนตร์ถูกจับตามองด้วยค่ะ ซึ่งหนังเรื่องนี้นะคะว่าด้วยเรื่อง ราวของโลก
I live here in Columbus, Ohio.
อนาคตที่ย่ำแย่ จนผู้คนต้องอพยพไปอาศัยในโลกเสมือน
In 2045, it's still ranked the fastest growing city on Earth,
จริง หรือว่าโลก Virtual Reality นะคะ
but sure doesn't seem like it when you live in these decks.
โดยเพียง แค่ตัวอย่าง ที่เปิดให้ชมครั้งแรกในงานค่ะ ก็เรียกเสียงปรบมือและคำ ชื่นชมจากผู้ร่วม
They called our generation the missing millions.
งานได้เป็นอย่างมาก หนังเรื่องนี้ก็ถูกคาดการณ์ด้วยนะคะ ว่าถ้าหากเข้าฉายและประสบความสำเร็จ
Missing not because we went anywhere.
ก็จะเป็นการกอบกู้ชื่อ เสียงของเขาด้วยค่ะ
There's nowhere left to go.